เงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวัน เงินรายหัวนักเรียน เงินพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องมีการเบิกจ่าย หรือว่ามีการจัดซื้อจัดจ้างเองหรือไม่นะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ในเงินดังกล่าวนะครับ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายได้และการจ่ายเงินของสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สิบ นะครับ เงินดังกล่าวเนี่ยนะครับ จะต้องเบิกหักผลักส่งเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของสถานศึกษา และให้สถานศึกษาเป็นผู้ดำเนินการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายได้ และการจ่ายเงินของสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะต้องเบิกผลัก เบิกหักผลักส่งเข้าบัญชีของสถานศึกษา ให้เข้าดำเนินการในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเองนะครับ ท้องถิ่นไม่สามารถดำเนินการเองได้ เป็นไปตามระเบียบของเงินรายได้สถานศึกษานั่นเองนะครับ